ตามพี่อยู่นี่ตาม ปล่อยไป เอากูไม่หล่นอีกเอาไงดี หล่นละหล่นไหม โอเคปล่อยศพลงมา
ได้แล้วตามพี่แล้ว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 
โอเคแจ็คมา
อ๋อศพด้วยนะ
พี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว
1572 1572
แจ็คมาอุ้ม
บอลอย่าติดเล่นนะพี่ขอร้องละนะอย่า
เป็นไงพี่ได้แล้วได้แล้ว
ไอบอลมาละ
1572น้อง1572
ไอบอลมา
น้อง1572น้อง
ใจเย็นดิพี่ชายนึงเนี่ยเหลือห่อพี่เหลือห่อ
อ่า
บอลมึงอยากออกตมได้ปะกูขอร้องแหละได้ปะ
เออผมไม่ออกหรอกเมื่อกี้ผมบั๊กพี่จริง
เหี้ย
อันนี้เอากบมาอุ้มกู
มีเสื้อไหมอ่ะ
ๆตรงนี้
อ๋อไม่ใช่
แล้วยังไงต่อ
อะไร
เปล่าจ้ะ หล่อนเอา
ลายเขาโถดนะลายเขามึงขึ้นได้เลยทำไร
เฮ้ยผมตัวผมมันแข็งพี่
เดี๋ยวไปกดอันนั้นดิเดี๋ยวมันไอ้นั่น
พี่ตัวผมมันแข็ง พี่ผมเจออะไรไหม
เฮ้ย
มีถุงเปล่า
ผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
เอาถุงไปห่อก่อนมึงทำอะไร
มีไหมนี่
แล้วผมขึ้นแล้วผมได้ถุงแล้วผมได้ถุงแล้ว
มันเป็นเหี้ยอะไรมันมึนอย่างวะเหี้ยมันก็ออกก่อนสิ
มึงห่อเลย
เอาลืมไป
โอเค
อยู่เสียไม่ได้อยู่เสียไม่ได้อยู่เสียไม่ได้
พี่บอกแล้วพี่บอก
โทษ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 
ตำรวจเยอะนะพี่แถวนั้น
อินไปหน่อย
มาแล้วได้ก่อนแล้วได้ก่อน10 ก่อน
ครับ14
โทษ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  ลืม ก็เห็นมันไม่ห่อสักทีก็หงุดหงิดไง ลืมโทษทีโทษที แบบมันต้องจริงจังหน่อยนะเวลาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะจริงจังหน่อยนะไม่ใช่เล่นไปขำไปบอลเอ้ย
ได้ครับพี่เอ๋ออยู่แล้วแค่นั้นแหละพี่เอ๋ออยู่แล้ว
หรอแพ้ไม้พี่ก็โอเคแล้วไม่เป็นไรหรอก
พี่เอ๋อแล้วพี่รอมอพี่รอมอ
รอมอทั้งปีอะมึงอะ
โอเคเดี๋ยวพาพี่ไปเอ๋อแบบเอ๋อแล้วเออ ว้าวุ่นเลยพี่ เมื่อกี้ว้าวุ่นเลยตำรวจ
สวย
ผมรอเขาไง
ได้
ผมก็ไม่อยากให้พี่ชายของผมเอ๋อเท่าไหร่หรอก
เออ
ผมเจอตำรวจแถวบ้านฟาเตสพี่แต่มันยังไม่ไล่ผม
มึงจะบอกเขาทำไมวะ
เนี่ยผมขับขึ้นเขาหลุดแล้วครับ3-4 คันแล้วผมไม่ลงหลุดเรียบร้อย
ตอแหล
หลุดแล้วพี่หลุดแล้ว พี่บอกเอาหน้าน้อยพี่
ทำไปฟอร์มรุ่นใหญ่ดิ ฟอร์มรุ่นใหญ่ดิ เจอบอลเจอ
ขอแม่พี่เปาผมขอแม่พี่
เออได้เจอแต่กูหลุด บอกว่าเจอไม่ต้องบอกว่า
เฮ้ยเราผมเจอ4 คันนะพี่ผมหลุดแล้วนะผมหลุดแล้วนะมาผมไม่ลงผมหลุดแล้วเจอแบทแมนเจอแบทแมน สวยพี่เปาเจอนี่พี่แถวบ้านฟาเตสพี่บ้านฟาเตส สวยพี่เปาสวยพี่ได้จัดพี่ได้จัดได้จัด
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกสวยบอลสวยบอล
เจอจริง
เจอไหน อ๋อเจอจริง
พี่เปาเจอจริงพี่
เอาก็แล้วกูต้องไงอ่ะกูต้องรู้ให้มึงหลุดหรือว่ากูต้องรู้ให้เขาจับได้กูงงไปหมดแล้วบทบาทตอนนี้
คือไม่ผมหลุดที่
รู้ให้มึงหลุดใช่ไหม
ใช่แต่ผมหลุดอยู่แล้วผมจะหลุดอยู่แล้วผมจะหลุดแล้วผมจะหลุดแล้ว เฮ้ยแถวเขาบ้านฟาเตสมีตำรวจเพ่นพ่านนะอย่ามาอย่ามาผมเจอบ่อยมาก
สวยสวยบอลสวยสวยหลุดละ เอ้า
บ้านดีเบตบ้านดีเบตผม
มึงให้มันตรงๆเดี๋ยวค่อยไป นิ่งก่อนนิ่งก่อนก็ได้
โอเคพี่ชิลจัด ตำรวจบ้านดีเบตเจอครับพี่ผมโดน
บอกไปเลยว่าหนีได้เมื่อกี้หลุดไปแล้ว
ผมหลุดแล้วพี่ผมเหินหนีมา
พี่กดจีแล้วนะ
โอเคพี่กดเลยพี่กดเลยกดเลยพี่ยายกดเลยพี่ยายกดเลย
สวย
เฮ้ยรถอะไรวะ เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ไม่อย่างโง่อ่ะ
เดี๋ยวพี่คุมหลังให้พี่ดูหลังให้ว่ามีตำรวจไล่มาเปล่า
โอเคพี่โอเคพี่ได้เลยพี่ได้เลยพี่ได้เลยพี่สวยพี่สวยสวย ด้านหน้ามีตำรวจ ผมไม่ไหววะพี่แถวแถวเขาบ้านอินเวียซาเวตตำรวจเต็มเลย ไม่ผมเห็นตำรวจมันเต็มเลยมันหลายคันแต่ผมยังไม่ตกผมยังไม่แตก
มันมาแล้วนะหลังนะระวัง
โอ้ยยางผมแตกหนึ่งพี่ยางผมแตกหนึ่ง
ระวัง บิดหน่อยแตกสองละบอล
พี่ยางผมแตกสามพี่
แตกสามละบอล
กองหมดกองหมด
ยื้อไว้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 ก่อน
เฮ้ย
บอล
รถติด
รถติดอีกบอลโอ้บอล
พี่ผมรถตำรวจ10 กว่าคัน
บอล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 เพื่อนช่วยบอลเพื่อนช่วยเร็ว บอลพี่รอดแล้วนะบอลไปละ
จับดิจับดิจับดิ
โอ้บอล
อะไรอ่ะ
จับดิจับดิ จะพ้นรถ ขออนุญาตครับ
ครับผมครับผม
ต้องให้ใครไป ตำรวจไม่ที่ผ่านขอ
ชุด
มึงกลับหอได้ไหมมึงกลับหอก่อนได้ไหม
หมิ่น ชุบหมิ่นปรับคุกตายเสาสี่ห่อรอดวนลูปโอเค
เอาผมเกมอ่ะพี่
ไม่เป็นไรบอลไม่เป็นไรรอบหน้าใหม่น้อง ดีแล้วดีแล้วเมื่อกี้ยื้อถือว่ายื้อช่วยเพื่อนได้
ก็คือรถแม่งกากอะแหละความหมายอะ ใช่ไหม
ใช่โทษทุกอย่างยังไม่โทษตัวเองถูกแล้วบอลอันนี้แหละนิสัยมึง
ก็รถมันกากไงรถมันกากไงถูกไหมล่ะพี่พูดถูกไหม
ถูก
รถมันกากถ้ารถมันเก่งผมไม่เป็นไร
โทษอย่างอื่นได้หมดแหละ แพ้ไม้ก็บอกว่าพี่สตรีไม่อยากให้พี่เสียหน้าคือเวลาที่มึงทำอะไรไม่ดีอ่ะจำเอาไว้เว้ยโทษคนอื่นก่อนที่จะโทษตัวเองจำไว้เลย
รถมันกาก
พี่พูดถูกไหมพี่พูดถูกไหม ใช่
รถมันกากพี่รถมันกาก
แล้วถ้าสมมติ
เมื่อกี้รถมันเหลือครึ่งเดียวด้วย
แล้วถ้าสมมติว่าอุ้มพี่เอ๋อจะพูดว่าอะไร
ก็แอคไงก็ต้องแอคหน่อยอ่ะงานเนี้ย
อันนี้แพ้อ้างชนะอวยหรือเปล่า
อะไรผมเป็นพยานพี่
อันนี้
แต่คือเมื่อกี้รถผมมันเหลือครึ่งเดียวแล้วไอ้ตำรวจเนี้ยตาไฟด้วยผมรู้มันรู้ได้ไงเนี่ยจุดที่แก้ถูกป่ะผมหลบมุมหลบอะไรมาถูกป่ะน้อง
กดเคสหรือเปล่าตะแก
ไม่ใช่หรอก
กูกดเคสมันเลยขึ้นเขาก็ตาปกตินี่แหละ
กดเคสฮอบินมาเจอ
ใช่แต่ว่าเขาตาไฟอีกไอ้เหี้ย
รถแม่งโง่จริงไอ้เหี้ย
เอาไปด่าเขาไป
ปอมเลยว่ะไม่ขับแล้วรถอย่างเงี้ยไปขับพวกมอไซค์ร้านค้าเดี๋ยวผมลงแล้วปลดมือก่อนด้วยนะปลดมือก่อนเอาลงด้วยบั๊กอีกแล้วเนี่ยปลดมือก่อนเอาลงด้วยครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะนี้
มันจะเป็นอะไรแค่ปลดมือแล้ว
เพียวลงหน่อย
นั่นไงเห็นไหมเราบอกว่าปลดมือก่อนเห็นไหม
ไอ้หลุยเหรอ
ใช่จับหลุยดิพี่จับหลุยดิจับหลุยดิ
จับเลยนะจับเลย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 ขโมยรถตำรวจนะ
กูไงดีวะ
โสค่ะเชิญค่ะ
กูว่ากู
จับหลุยดิลงจับหลุยในสอนอ
กูว่ากูยังไงดีวะ
หลุยเข้ามาเลยครับหลุย
ว่าไงดีวะ
ใครขโมยรถ
เมื่อกี้หลุยครับหลุย
ขโมยรถ
เอาไงเข้าคุกเหมือนเดิมเหรอเข้าคุกปะนี่ใครเนี่ย
ขโมยรถนะ
คุกเหรอ
เนาะ
ครับเรื่องกี่บาทครับ
กูเปลี่ยนแผนดีกว่าเข้าคุกมันง่ายไปน่าเบื่อโอ้โหเปลี่ยนแผนเข้าคุกมันง่ายไปน่าเบื่อแม่เปลี่ยนแผนเข้าคุกน่าเบื่อสองคันไม่เป็นไรเว้ยอ๋อไม่เป็นไรไม่ขอนอนครับยังมันอยู่ครับยังไม่อยากนอน
ออกจากเขตโรงพยาบาลให้หมอด้วยครับ
เขาออกแล้วครับผมออกแล้วครับออกแล้วครับผม
โฟนเฝ้าพี่เปาหน่อย
เฮียกรอบกูหมดแล้วเนี่ยโอ้ไม่ยิงได้ไหมอ่ะไม่ยิงได้ไหมอ่ะคนเดียวเองโอเคโอเคโอ้โหอ่ะไงต่อ
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
มา
พี่เอาช่องพี่อุ้มต่อ
ไม่ได้กดตังค์ยังไม่ได้กดตังค์ยังไม่ได้กดตังค์ไม่กดตังค์
งั้นเดี๋ยวผมพี่เหลือเท่าไหร่พี่มีเท่าไหร่ผมมี2,300อ่ะพอไหม
600 600 600
เออพี่เลขอะไรพี่เลขอะไร
462 462 462
รีบไปนะ34อยู่แถวนี้นะรีบไปนะมันมามันมามันมา
ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะสิ้นหวัง
เคสที่ได้มาใหม่ที่โรงพยาบาลเมื่อกี้ห่อเลยเป้า
สิ้นหวังนะอันนี้